เหลือแค่นี้แล้วอันเนี้ย ไม่อิ่มเหรอ ดื่มน้ำช่วยแล้วกัน
ยอดขายวันนี้เยอะมากเลยอะทั้งหมด 14 บาท เปิดยอดมา 14 บาท
โอ้ย
ยอดยังไม่เข้ายอดยังไม่เข้า
มาแก
อันนี้คือแก้ตามข้อ 3 เลยใช่ไหม
ใช่ใช่แกลองดูอีกทีนึงนะ
ขวัญแก้ไอเปลี่ยนจากคำว่าจันเนี่ยให้เป็นจนเนาะอืม
ตัดไม่หันอากาศออก
ใช่ใช่ลูกค้าเขาแก้มา
โอเค
เฮ้ยพวกแกจะเที่ยงแล้วอ่ะ สั่งอะไรมากินกันไหม
โอ้ยสั่งเลยจ้าหิวมากแล้วจ้า
อืม
ฉันสั่งเรียบร้อยแล้วแก
อ้าว
โอ้ไปสั่งตอนไหนอะฉันฝากสั่งบ้างสิ
เออ สั่งแล้วไม่บอกพวกเราเลยอ่ะ
ฉันน่ะสั่งปลานึ่งกับยำขนมจีนไป
อ
ฝากืสั่งด้วยฝากสั่งด้วย
ม อืม
อ่ะได้ได้แกจะเอาอะไรอ่ะ
เอาสลัดกับน้ำส้ม
อ่ะได้ แกล่ะ
ของฉันเอาโดนัทกับหมูปิ้งแล้วกัน กินมันเข้ากันดี
เข้ากัน
เอาก็ฉันชอบอ่ะ
แกแล้วโอล่ะ
เออโอ สั่งอะไรเปล่า
เอ่อพวกนายสั่งกันไปก่อนเลย เอ่อ เดี๋ยวเรามา
งั้นฉันสั่งเลยนะ
เข้าแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
อ่ะพวกแกสองคนเรียบร้อยแหละ
จะให้ไปสั่งเหมือนพวกเขาได้ยังไงล่ะ ชีวิตเราไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เงินก็ไม่เหลือแล้วด้วย นี่ก็มาม่าซองสุดท้ายของเดือนนี้แล้ว
อือหือข้าวมื้อเที่ยงเนี่ยอร่อยนะ เยอะด้วย อืม
เออแกกล้าสั่งมาจากร้านไหนบ้างเนี่ย
โหเยอะแยะเลยแก สลัดที่แกกินอยู่อ่ะร้านเจโอ
อืม
ส่วนเนี่ยยำขนมจีน ฉันสั่งมาจากหน้าปากซอยอ่ะ โดนัทนี่ก็ร้านติดกันเลยจ้า
อือหือ
อืม
แต่สิ่งที่เลิศที่สุดนะ ในมื้อนี้ก็คือปลาจ้าฉันน่ะสั่งมาจากร้านพี่กิ๊กอะแกบอกว่าต่อแถวนานมาก
โอ้ย
อืม ไอร้านนี้เนี่ยนะ ดังมาก ๆ เลยนะ ฉันเห็นแบบว่าพวกเน็ตไอดอลนะรีวิวเต็มเลย
อืม
พี่กิ๊กเนี่ยต้นฉบับจริงๆอ่ะดั้งเดิมเนี่ยเขาทำปลาเนี่ยมาจากทุ่งสง
อืม
เลี้ยงอยู่ที่แบบแถววัดหนองเสม็ดอ่ะ เฮ้ย นี่เขาดังกันจริงเลยนะเว้ยแกร้านเนี้ย
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม
เนื้อแน่นมาก
ถึงว่าแก คนเยอะมากเลยแกโทรบอกฉันใหญ่เลยว่ารอก่อนนะครับรอก่อนนะครับ
อืม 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 เออ ว่าแต่มื้อนี้เนี่ย เดี๋ยวเรากินแล้วเราก็หารกันใช่ไหม
ได้เลยจ้า
ได้แก ฉันอะคิดมาหมดเรียบร้อยแล้ว
คนเท่าไหร่
คนละห้าร้อยบาท
อืมโอเคสบายสบาย
อืมโอเค
โอ้ กินข้าวหารกัน
อ๋อ พวกนายกินกันเลย เรากินมาแล้วน่ะเอ่อเราขอตัวก่อนนะ
อ่า
รับรับรอรอ
ทำตัวแปลก
ทำไมกินไวขนาดนี้ นี่มันเพิ่งเที่ยงสองนาทีเองนะแก
ๆนั่นดิแกทำตัวแปลกๆด้วยรีบไปไหนอะ
อืม ฉันรู้แล้ว ฉันว่าที่เขาไม่มานั่งกินข้าวร่วมโต๊ะกับพวกเราเนี่ยเพราะเขาชอบฉัน จริงเมื่อกี้ไม่เชื่อฉันเหรอ
คิดได้
สวย
เออ คือวันนั้นเว้ย ฉันนั่งทำงานอยู่ใช่ไหม
อืม
แล้วพี่เขาก็เดินเข้ามาหาฉัน
อืม
แล้วก็ยื่นกระดาษมาหนึ่งใบ บอกว่าช่วยเซ็นให้ผมหน่อยครับ เฮ้ยแก คือเขาจะให้ฉันอะเซ็นชื่อให้เขา
อืม
เขาคงอยากได้ลายเซ็นฉันไปนอนฝันละมั้ง หรือไม่ก็คงแบบอยากให้ฉันเซ็นเบอร์โทรให้อย่างงี้ปะ
โอ้ยเพอ
มันโล
จริง ๆ มันไม่ใช่เว้ย ฉันว่าเนี่ยนะ
อืม
โอมันน่าจะติดสาว เมื่อวานนะ กับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ ฉันเดินกลับบ้านน่ะ ฉันเห็นมันไปป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวคลองสานน่ะ แถวร้านป้าเติบอ่ะ
อืม
มันน่าจะนัดสาวไปกินแถวนั้น เพราะว่ามันรีบไปเห็นไหม
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
แต่ฉันว่าไม่ใช่ชอบแก แล้วก็ไม่ได้ไปหาสาวที่แกคิดด้วย
เอ้า
ฉันว่าโอมันน่าจะเป็นแบบธรรมะธรรมโมอะไรอย่างงี้ปะ
โอ้ยไปทางนั้นเลย
ข้าวปลาก็ไม่ค่อยกิน ฉันเห็นเนี่ยอย่างเมื่อวานเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเงี้ย หลังพักเสร็จนะ สวดมนต์ภาวนงภาวนา คนดีแหละแกแบบกินมังสวิรัติมั้ง แบบ diet อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าไปวัดเหรอ
ไปวัดฉันว่าไปวัด
ไม่ใช่ ฉันว่าไปหาสาว
อ่ะแกว่าไปไหน
ฉันว่าเขาชอบฉัน
โอ้ย
เอาอย่างงี้ เราไม่ต้องมาเถียงกันจ้ะ เรามาทายกันดูว่าเขาไปไหน และทำไมถึงไม่มากินข้าวกับพวกเรา
ไปวัดแน่นอนจ้ะ
ติดหญิง
ไปวัด
ชอบฉันจ้ะเขาชอบฉันแน่ๆ
ไม่ใช่
อ่ะงั้นไปดูไปดู
เลย ไปอ่ะไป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 
เหลือแค่นี้แล้วอันเนี้ย แล้วมันจะอิ่มได้ยังไงล่ะ แม่โทรมา สวัสดีครับแม่
ฮัลโหลลูกเที่ยงแล้ว ลูกกินข้าวหรือยัง
กินแล้วครับแม่ แล้วแม่ล่ะครับ หมอว่าไงบ้าง
แม่ก็เหมือนเดิมอะลูก หมออะจะให้แม่ผ่าตัดอาทิตย์หน้าแล้วนะลูก
ดีมากเลยครับแม่ แม่พร้อมไหม
แต่แม่ไม่อยากผ่าตัดแล้วลูก แม่ไม่อยากให้หนูลำบากไปกว่านี้อีกแล้ว เมื่อเช้าอะ ก็มีคนมาทวงตังค์แม่ หนูอะไปเอาเงินเข้ามา เพื่อจะมาผ่าตัดแม่ใช่ไหม แม่ไม่ผ่าแล้วลูก แม่ไม่อยากให้หนูลำบากไปกว่านี้อีกแล้ว
แม่ครับ แม่อย่าพูดอย่างนั้นสิครับ ยังไงแม่ก็ต้องหาย แม่ต้องผ่าตัดนะครับ ชีวิตผมอะเหลือแม่แค่คนเดียวแล้วนะครับ ผมจะทำทุกวิถีทาง เพื่อหาเงินมารักษาแม่ให้ได้นะครับ เอ่อ ผมต้องไปทำงานแล้ว แค่นี้ก่อนนะครับ แม่ แม่ดูแลตัวเองนะครับ เอานะ คนเราถึงตอนลำบากมันก็ต้องลำบาก หิวก็ต้องทน เพื่อแม่ ไม่อิ่มเหรอ ดื่มน้ำช่วยแล้วกัน อ่า
ไปเห็นมันแบบนี้แล้วอะ ก็สงสารมันเนาะ
อืม
นั่นนะดีแก พวกเราก็ไปคิดผิดกับมันด้วยอะ
เออ ป่านนี้มันคงหิวแย่แล้วอะ ข้าวก็ไม่ได้กินมีแต่น้ำเปล่า
คนเราเวลามันเกิดวิกฤตในชีวิตเนี่ย มันเป็นไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เอาไงดีอะพวกแกจะช่วยมันยังไงดีอะ
อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว
แกคิดเหมือนฉันใช่ปะ
คิดอะไรกันอะ
มานี่
เขียนไม่ไปปุ๊บ
ขยับขยับขยับ เอาถ้วยมาถ้วยมา
เองเอง
ถึงฉันจะชอบกิน แต่ฉันก็แบ่งให้นะเอาใส่ไหนใส่ไหนใส่ไหน
ใส่เลยใส่เฮ้ยมันมาแล้ว
ขอบใจนะพวกแก
มานั่งกินด้วยกัน ผอมขนาดนั้นแล้วเนี่ย
มาเร็วแกมานั่งข้างฉันนี่
เออ
มาเร็วฉันหยิบให้
อ่ะไอเนี้ยฉันทำให้แก อืม
อันนี้โดนัทด้วยอ่ะเร็ว
เนี่ยอันนี้โดนัท โดนัทฉันเป็นคนทำให้นะ อันนี้น้ำส้มแกนี่ชอบเลยเลย
ก็น้ำส้มตลาด
โอ้โห
เออ
กินเยอะๆนะแก
อืมกินเลยกินเลย
แกนี่
เออ
นี่ปลาร้านพี่กิ๊กตัวใหญ่มากเลยนะ